สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับมาตามเลขโค้งสุดท้ายกระท่อมหลวงปู่สวง วัดป่าวิเวกธรรมโสพลนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงวัดป่านะครับ ก็เป็นวัดป่าที่ เอฟ ซี แล้วก็เชฟนะครับร่วมกันสร้างซุ้มประตูนะครับ ซึ่งกระท่อมหลวงปู่สวง ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่หลายๆท่านติดตามแนวทางตัวเลขอยู่นะครับ มาขอตัวเลขนำโชคกับรูปปั้นจำลองของปู่หลวงปู่สวงนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ คนที่จุดเลขธูปขอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนดวงเฮงนะครับนะถูกหวยบ่อยนะครับ มีดวงกับการขอตัวเลขนำโชคนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้นะครับ จะได้ตัวเลขนำโชคเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ กับการขอตัวเลขในช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็เป็นวันพระด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงตอนนี้นะครับ ก็มีองค์หลวงปู่สวงเพิ่มมาอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นรูปปั้นจำลองนะครับ ในอีกหนึ่งอริยบทนะครับ ของหลวงปู่สวงนะครับนะภาพด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นองค์เดิมนะครับนะครับ ที่อยู่ในกระท่อมมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีทางญาติธรรมนะครับ ทางญาติธรรมนะครับ ได้นำองค์จำลองของหลวงปู่สวงนะครับ มาถวายให้กับทางวัดเพิ่มนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ ก็เนี่ยครับด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอริยบทนะครับ ของหลวงปู่สวงนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยท่านก็จะยิ้มนะครับ ยิ้มเต็มปากนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยท่านก็จะนั่งชันเข่านะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นภาพที่เราคุ้นตาดีนะครับสำหรับภาพนี้นะครับ ก็จะเห็นเราก็จะเห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ที่ภาพของหลวงปู่สวงท่านจะนั่งชันเข่านะครับ ด้านด้านขวานะครับ นั่งชันเข่าด้านขวาขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นชินตานะครับ ส่วนภาพด้านซ้ายนะครับที่มีญาติธรรมนะครับ ได้นำมาถวายเพิ่มนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอริยบทนะครับ ก็จะเป็นภาพที่หลวงปู่คล้ายๆหลวงปู่กำลังนั่งกำลังจะเข้าสมาธินะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ แล้วก็เอามือประสานกันนะครับกำลังคล้ายๆกับภาพที่กำลังจะเข้าสมาธินะครับนะแต่ก็ เป็นภาพที่หลวงปู่มีรอยยิ้มนะครับที่ชัดเจนนะครับ เอาละครับในช่วงต้นงวดนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวเลขหรือว่าบางท่านอาจจะได้ดูตัวเลขไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงต้นงวดนะครับที่คุณป้าฝันแม่นนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ ได้เดินทางไปจุดขอตั้งแต่ต้นงวดนะครับ ซึ่งเลขธูปก็เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปล่าสุดกันด้วยนะครับเพราะว่า มาวันนี้นะครับเลขธูปก็ มีอะไรที่เปลี่ยนไปอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า เลขธูปที่มาจุดตอนต้นงวดนะครับมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แล้วก็จะเอ่อเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ได้รับชมตั้งแต่คลิปคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ จริงๆงวดนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะได้รับชมไปแล้วนะครับคือเชฟก็ฝันถึงหลวงปู่สวงท่านด้วยนะครับ ฝันถึงหลวงปู่สวงนะครับที่ อาอาจจะเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปย้อนดูได้นะครับ ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าฝันเห็นหลวงปู่สวงท่านมาก้มๆเงยๆอยู่ตรงกระท่อมนะครับ แล้วก็หันมาบอกนะครับว่าวันนี้จะมีตัวเลขนำโชคนะครับ จะได้โชคกันนะครับจะได้โชคใหญ่กันนะครับ เอาละครับนี่ครับมาดูตัวเลขของงวดนี้ด้วยแล้วก็ไปย้อนดูตัวเลขของงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอ่าไม่ใช่งวดที่ผ่านมานะครับ ตอนต้นงวดนะครับ คลิปต้นงวดนะครับ นั่นนะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า เลขธูปที่จุดตอนต้นงวดนะครับจากที่ ตอนแรก ธูปไม่ได้แตกนะครับตอนนี้ธูปแตก ลงมาแล้วก็ตัวด้านล่าง คล้ายๆกับจะจางหายไปนะ นะครับคล้ายๆกับจะจางหายไปนะครับเนี่ยครับให้ดูนะครับ เลขธูปใหม่นะครับสี่กับเจ็ดนะครับสองตัวแรกนะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าเลขธูปตอนต้นงวดที่ทางคุณป้าฝันแม่นมาจุดเสี่ยงทายเอาไว้นะครับนี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าแตกเป็นลายงาแตกผ่ากลางลงมา แล้วก็ตัวด้านล่างเหมือนจะหายไปนะครับ เนี่ยนะครับให้ดูชัดๆนะครับ แตกผ่าตั้งแต่เลขหกลงมาเลขเก้าแล้วก็มาเว้นไอ้ตัวตัวด้านล่างก็ลักษณะการแตก ก็จะแตกออกมาเป็น สองเส้นนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดที่เคยเป็นเลขเจ็ดเนี่ยก็จะจางไปนะครับ เคยเป็นเลขเจ็ดก็จะจางไป ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหกศูนย์เก้าไหม หรือว่าจะมาเบิ้ลมาหาม หกเก้าหก หกเก้าเก้า เก้าเก้าหกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเป็นหกศูนย์เก้า ก็ได้นะครับในอันนี้วิเคราะห์เลขธูปต้นงวดนะครับ อ่าละครับสำหรับเลขธูปที่เพิ่งจุดวันนี้นะครับสำหรับ คนดวงเฮงนะครับ ที่ได้รับโชคเกือบจะทุกงวดนะครับ คนดวงเฮงที่ได้รับโชคเกือบจะทุกงวดนะครับมาจุดเสี่ยงทายวันพระนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับวันนี้ได้สี่เจ็ดสองนะครับโอ้เลขสวยด้วยนะครับสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดสี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนได้ติดตามในคลิปวิดีโอคำชะโนดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัวเลขชุดเดียวกันเลยนะครับ ตัวเลขคำชะโนดก็จะเป็นสี่ อ่า เจ็ดสี่สองนะครับ เอาละครับมาเทียบกันสองตัวเลขต้นงวดกับท้ายงวดนะครับ สี่เจ็ดสอง จุดล่าสุดวันนี้นะครับ วันพระนะครับ โดยคนดวงเฮงนะครับ คนดวงเฮงที่ถูกเลขบ่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นคนมีดวงนะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงทายตัวเลขนำโชคนะครับ แล้วก็เลขต้นงวดนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเลขที่คุณป้าฝันแม่นนะครับ มาจุดเสี่ยงทายไว้ตั้งแต่ต้นงวดนะครับ ก็จะเห็นว่าเลขธูปมาวันนี้แตกเป็นทางยาวลงมาเลยนะครับ ผ่ากลางลงมาเลยนะครับ แต่ว่าตัวด้านล่างที่เคยเป็นเลขเจ็ดเนี่ยจางหายไปนะครับ เหลืออยู่ขอบอยู่นิดเดียวนะครับ เอาใครจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่างวดนี้ปู่สวงท่านจะดลบันดาลให้ได้รับโชคกันทุกๆคนนะครับ ปิดท้ายกันที่ขันน้ำมนต์ปู่กองหินแตกนะครับ หลายๆท่านก็ถามมานะครับว่างวดนี้เชฟยังไม่ได้ลงแนวทางนะครับ เลขขันน้ำมนต์นะครับ บาทน้ำมนต์เนาะ ต้องเรียกบาทน้ำมนต์นะครับ ก็จะเห็นเป็นเจ็ดศูนย์เก้านะครับ หรือเจ็ดศูนย์หก แล้วก็มีสองนะครับ อ่า ก็เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้า หรือ เอ่อ หกศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ หรืออาจจะเป็น เก้าสองเจ็ด เก้าเจ็ดสอง นะครับ อันนี้ก็ตามมุมมองนะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขที่เชฟนำเสนอจะเป็นข้อมูลตัวเลขที่ให้โชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ